สวัสดีครับผม Dslrshop นะครับผมวันนี้เราจะมาดูฉากกระดาษนะครับผม ซึ่ง จะมีลูกค้าหลายคนถามว่าฉากกระดาษกับฉากผ้าแตกต่างกันยังไงนะครับผม ในการใช้งานจริงแล้วฉากกระดาษจะเป็นที่นิยมที่สุดเพราะว่า1คือฉากกระดาษเป็นฉากที่เรียบที่สุดนะครับผมแต่ว่าจะมีข้อเสียคือใช้แล้วหมดไปเพราะว่ากระดาษเนี่ยมีความยาว11 เมตรเวลาใช้แล้ว ถ้ามันสกปรกเราจะตัดทิ้งไปเพราะฉะนั้นนานๆไปมันจะหมดม้วน ฉากกระดาษนะครับผมจะมีขนาดก็คือ2เมตร72เซนยาว11เมตรซึ่งจะเรียกกันติดปากว่า 2.75 นะครับผมจะเรียกว่า2เมตร75แต่จริงๆความยาวของมันจริงๆแล้วมันอยู่ที่2เมตร72เซนนะครับผม วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกระดาษ3แบรนด์นะครับผมซึ่งแบรนด์ที่มาช้านานแล้วคือ Savage ซึ่งตัวนี้จะเป็น แบรนด์ที่ค่อนข้างจะพรีเมียมหน่อยทุกคนจะรู้จักนะครับผม เป็น Savage แล้วตัวต่อมาจะเป็นยี่ห้อ superior นะครับผม superior เนี่ยก็เข้ามาในไทยค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันคุณภาพก็จะใกล้เคียงกับ Savage มากๆแล้วต่อไปก็คือน้องใหม่นะครับผมก็คือ Color Tone นะครับผม ซึ่งแบรนด์เนี่ยเขาจะเขียนว่า Make in USA เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ตัว Color Tone นี้ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่เข้ามาใหม่ซึ่งก็คุณภาพใกล้เคียงกันเรียกว่า3ตัวเนี้ยไม่ต่างกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เนื้อกระดาษเป็นยังไงนะครับผม เราเริ่มจาก Savage ก่อนนะครับผม Savage ในกลุ่มนี้ Savage จะเป็นกลุ่มที่ราคาสูงกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าแบรนด์เขาติดละ เนื้อกระดาษนะครับผม ก็มาตรฐานความหนานะครับผม ความหนาของ3ตัวนี้ใกล้เคียงกันนะครับผม นะครับผมจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผม ครับผมแล้วก็การตัว Savage เนี่ยจะมี ตัวติดผนึกมานะครับผมส่วนยี่ห้อ Color Tone จะเป็นลักษณะจุดปะนะครับผม จะเป็นจุดปะอย่างนี้นะครับ Color Tone ส่วน superior ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Savage คือมีเทปแปะมานะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะครับผม ว่าสีขาวมันต่างกันยังไงทำไมถึงคนถึงเรียกสีขาวว่า Super White หรือ Pure White หรือ Arctic White นะครับผม นะครับผมคราวนี้เรามาดูสีขาวของ3ตัวนี้นะครับผมซึ่งมันคือคนละเบอร์กันนะครับผมเราเริ่มจากตัว superior ก่อนนะครับผมตัวนี้คือเบอร์ 93 Arctic White นะครับผมจะสังเกตว่าถ้าเราดูชัดๆแล้วจะเห็นว่าเขาขาวกว่า ของสีอื่นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นพวกนี้สีขาวขนาดนี้ถ้าถ่ายพวก product อะไรพวกนี้ก็จะค่อนข้างโอเคเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วสีที่คนนิยมใช้จะเป็นสี 28 ซึ่งของตัว superior เองสีขาวจะมีให้เลือกถึง3สีนะครับผมเช่นเดียวกับตัว Color Tone Color Tone ก็เหมือนกันสีของ superior กับ Color Tone เนี่ยจะเรียกว่าเป็นสีเดียวกันเลยก็ได้นะครับผมถ้าตัวนี้คือเบอร์ 28 นะครับผมของ ตัว superior ก็มีเบอร์ 28 เหมือนกัน Color Tone ก็มีเบอร์ 28 เหมือนกันสังเกตดูว่าจะติดออกครีมครีมนิดนึงนะฮะจะติดออกครีมครีมนิดนึงมันจะไม่ได้ขาวจั๊วะแบบตัวเบอร์ 93 นะครับผม มันจะมี จะนิยมถ่ายพวกแฟชั่นกับพวกชุดแต่งงาน หรือพวกชุดราตรีหรือแฟชั่นต่างๆนะครับ เพราะว่า สีขาวเขาจะแลดูมีเนื้อนิดหนึ่งเช่นเดียวกับ Super White นะครับผมเบอร์ 01 ของ Savage ที่เป็นที่นิยมที่สุดนะครับผมสีจะใกล้ ตัว Snow มากนะครับผมอ่ะฮะชื่อเขาอาจจะบอกว่าเป็น Super White เพราะฉะนั้นบางคนที่ยังไม่เคยเห็นกระดาษตัว 01 เนี่ยพอบอกว่า Super White เนี่ยจะคิดว่ามันขาวจั๊วะเลย แต่จริงๆมันจะออกติดครีมนิดนึงเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับเบอร์ 28 นะครับผมอ่ะฮะ โอเคนะครับผม